สวัสดีครับ eFootballHAha วันนี้เราจะมารีวิว Bukayo Saka กันนะครับผม Bukayo Saka ร่างใหม่เลยครับผมร่างนี้นะครับร่างใหม่ Player of the Week สัปดาห์นี้ครับนี่นะครับ Bukayo Saka เท้าซ้ายของเราครับดูครับ assist 5นะครับดูครับมาในสไตล์แปลกใหม่ครับ cross specialist ครับจังหวะนี้ Bukayo Saka ตัวนี้ครับดูครับ stat คร่าวๆเด่นๆของเขาจะอยู่ที่ dribbling นะครับอยู่ที่ 91 แล้วก็จะมี พวกเปิดบอลนะครับอยู่ที่ 88 แล้วก็ ball control 89 ถ่าย vision อยู่ที่ 88 นะครับ ก็จะมีเขียวๆประมาณนี้ครับนี่เลยครับแล้วก็จะมี speed ต้นนะครับอยู่ที่ 92 speed อยู่ที่ 90 นะครับความเร็วแล้วก็จะมี kicking power อยู่ที่ 84 ครับพลังการเตะ balance การทรงตัวอยู่ที่ 88 ครับ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับ one touch pass two passing ถือว่าเป็นเอาไว้เปิดบอลนะครับตัวนี้ผมเอามายืนฝั่งซ้ายกันเลยครับฝั่งนี้เพื่อจะได้เอาเท้าซ้ายมาเปิดครับไปชมกันในเกมกันเลยครับ จังหวะแรกครับนาทีที่ 7 มาแล้วครับ Bukayo Saka ได้ตั้งป้อมเปิดมาจังหวะนี้โคกบอลม่วงโอ้โหลูดฟานิเตอร์ลอยยังไม่ได้แล้วครับโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ โอ้โหดูครับ Bukayo Saka ได้ตั้งป้อมเปิดมาเข้าหัวเน้นๆแต่ยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ลูดฟานิเตอร์ลอยโอ้โหน่าเสียดายครับ จังหวะนี้นาทีที่16ก็ดักได้แล้วครับพาเมอร์ให้มาวานิเตอร์ลอยแปะเบาๆก็ 1-0 ไปเลยครับจังหวะนี้ และจังหวะนี้ต่อเนื่องมาครับบูโยซาก้าให้เข้ามาแล้วถึงกลับไปที่บูโยซาก้าคอร์ดมาที่โคพาเมอร์โอ้โหมงหลอดม่วงรอบที่2ก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหดูภาพช้าจังหวะนี้ครับ ซาก้าให้มาแล้วให้คืนปูตีให้ออกมาซาก้าแล้วซาก้าคอร์ดมาที่พาเมอร์โอ้โห สุดๆแล้วครับโคพาเมอร์ครับบูกาโยซาก้าบอกเลยว่าเปิดเข้าหัวจริงครับดูครับสเต็ปจังหวะนี้ ซาก้าแทงโอ้โหสวยมากครับให้โคพาเมอร์หลุดแล้วชิปจะให้โอ้โหฟานิเตอร์ลอยยังมงไม่เข้าแล้วครับ โอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ครับดูครับซาก้าแผ่วๆแล้วแทงช่องจังหวะนี้หลุดเลยครับโอ้โหพาเมอร์แล้วยกมาให้ฟานิเตอร์ลอยโอ้โหยังมุมไม่พอแล้วครับจังหวะนี้ แต่ซาก้าให้ช่องสวยมากครับมาบอลมาอยู่ที่ซาก้าแล้วครับซาก้าดูครับโชว์ความเร็วครับจังหวะนี้ Bukayo Saka แปะไปครับโอ้โหซาก้าเปิดมาที่ลามินยามาโอ้โหมงยังไม่ได้ครับ ดูครับพิษส่งของซาก้าโอ้โหสุดๆครับจังหวะนี้ดูครับภาพช้าจังหวะนี้แล้วก็หมดครึ่งแรกโอ้โหดูครับแตะโอ้โหเหมือนหลักจะไม่ดีแต่ก็ยังแตะไปได้อีกครับซาก้า โอ้โหแล้วคอร์สมาดูครับอย่างแม่นเลยครับโอ้โหเสียดายครับลามินยามามงไม่เข้าครับแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกครับ มาต่อครึ่งเวลาหลังครับโรดีดักได้แล้วให้มาซาก้าอีกแล้วครับซาก้าเปิดมา ไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้แล้วครึ่งหลังก็ยังไม่มีอะไรแล้วครับหมดเวลาการแข่งขันไปเรียบร้อย ไปชมกันต่อในแมตช์ที่2เลยครับ ดูครับแมตช์แรกโอ้ซาก้าบอกเลยว่า คนนี้เปิดบอลหัวแตกมากเลยครับ เอ็ด crossing 2นะครับตอนนี้โอ้ดูครับผิวดูครับพากาผิวหนีฟิลิปลามไปอีกแล้วครับ Bukayo Saka โชว์ความแข็งโชว์ความแข็งแล้วให้มาโอ้โหยังไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ฟิลิปลามยังเตะหวดขึ้นมา แล้วจังหวะนี้พาเมอร์พลาดแล้วครับให้มาโรดี้ โรดี้ให้ออกมาที่เบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมหลุดมาแล้วครับเบอร์ลิงแฮมแข็งเบอร์ลิงแฮมโอ้โห ยอมครับจูดเบอร์ลิงแฮม จังหวะนี้แข็งสุดๆนะมาดูจังหวะต่อเนื่องครับให้กลับมา Bukayo Saka ไม่รับหน้าแล้วครับแล้วเปิดมา <coughs> ยังไม่ได้แล้วครับ Bukayo Saka ยังครับยังอยู่ละให้มาฟริดรอยให้ออกมาซาก้าเคาะสวยมาก ปูติพลาดครับจังหวะนี้ แล้วบีบมาจังหวะนี้ยังไม่ได้แล้วครับ ยังไงได้แล้วครับบีบช่วยกันบีบ มายังได้ครับมาให้มาที่ฟาริรอยพลิกหนีจังหวะนี้พลิกหนีสวยโอ้โห เป็นคานาวาโร่ครับจังหวะนี้ถ้าเป็นคานาวาโร่นี่พลิกยิงแล้วครับจังหวะนี้1-0ครับครึ่งหลังตัดภาพมาที่ครึ่งหลังมาครับซาก้าเล่นกับโควาซิช 1-2 กันซาก้าไปแล้วครับโอ้โหดูความเร็วครับดูความเร็วแล้วคอร์สมาได้ด้วยครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับแล้วโควาซิชขึ้นโคกมายังติดเอานูนเยสดักได้ครับนูนเยสใส่บอลมองโอ้โห ใส่ด้วยซ้ายจังหวะนี้ยังติดเซฟแล้วครับ เสียดายครับโอ้โหแล้วต่อเนื่องมาเทนาโนเปิดมาให้นูนเยสโอ้โหแก้ตัวแล้วครับดาวินนูนเยส เอาจนได้ครับ1-1มาแล้วครับมาแล้ว แล้วจังหวะนี้ต่อเนื่องมา ที่โควาซิชบางออกแล้วให้มาที่เอ็ดวินให้มาต่อซาก้าแล้วครับซาก้าได้ตั้งป้อมอย่างนี้โคกมาโอ้โหจังเสียไรนูนเยสซ้ำโอ้โห ให้ซาก้าได้ตั้งป้อมนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับดูครับตั้งป้อมเปิดมาดูเยสโคกโอ้โหบอลยังเป็นใจครับเข้าทางยูนเยสเหมือนเดิม นำแล้วครับ2-1ครับจังหวะนี้ แล้วท้ายเกมซาก้าให้มา ซาก้าวิ่งต่อไปซาก้าวิ่งต่อนะครับซาก้าให้ได้เหลี่ยมแล้วเปิดไม่ได้แต่ซาก้ายังฉกซาก้าส่งมาเปิดนนดูนเยสโอ้โหไม่ได้ครับอย่างนี้แล้ว ดูครับซาก้าเปิดแม่นจริงๆครับตัวนี้ แล้วก็หมดเวลากันนะครับพลิกมานำครับโอ้โหสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ